Honda Accord ออกใหม่1.6 ล้านแต่วันนี้เราขาย
6 ล้าน
<laughs> 600,000 กว่าบาทครับพี่ ฟังไม่ผิดครับ ราคา save ไปเป็นล้านครับพี่ โคตรสุดครับผมนะ กับ Honda Accord ตัวนี้คือตัวท็อปสุดเลยนะพี่ สุดยอดปะบางคนบอกโอ้โหรถลงเป็นล้านขนาดนี้ รถมีปัญหาหรือเปล่า รถของผมรับประกันนะ ไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้และ
กลับไม่
ถ้ามีอ่ะ
รับประกันซื้อคืนครับ
โอ้โหเป็นไงพี่ซื้อรถน้องสบายใจได้ น้องดูแลทุกอย่างนะครับ บางคนบอกแล้วยังไงต่อมีอะไรอีกไหม จากราคาปกติ 700,000 กว่านะ แต่ตอนนี้โปรโมชั่นของเราทุเรียนหนึ่งลูกแลกเงินได้
100,000 บาทครับ
เหลือ 600,000 กว่าพี่ คนซื้อ 100,000 คนแชร์
10,000 บาท
ใครสนใจโปรโมชั่นกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามานะ ถ้าสนใจคันนี้ก็จัดหรืออยากได้อะไรหรือสงสัยอะไรบอกมาเราจัดให้ได้หมดนะครับนะ แล้ววันนี้บอกนะ หรือจะเลือกขับฟรีทั้งปีก็ได้ หรือบางคนดอกเบี้ยเท่าไหร่ป๊อปแมนแมนคุยกัน 0% ครับ เอาให้นะ รถคันนี้คือเพิ่งเข้ามาแบบสดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ เลยนะครับพี่สดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ นี่ให้ดูครับ โอ้โห รถมันสวยว่ะ โอ้โห รถโคตรสวยนะครับ ให้ดูเลยครับพี่ พอแล้วอย่าดูเยอะอย่าเยอะของช้ำเดี๋ยวของช้ำนะให้ดูครับกระจังหน้าสวยๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daylight นะครับผมแม็กมาจากโรงงานพร้อมยางมิชลินนะ เดี๋ยวผมดูให้นะครับ โอ้โหบะ บะมากครับ บะมากตัวนี้ ให้ดูเลยนะพี่ โอ้ยยางใหญ่มาก ให้ดูครับกระจกพร้อมไฟแล้ว มือจับอยู่แล้วนะครับผมนี่สามารถกดล็อกอย่างนี้ได้เลย เนี่ยนะ อันนี้ล็อกแล้วใช่ไหมเห็นไหม ล็อกแล้วใช่ไหมตอนเปิดอย่างนี้เลยครับ สัมผัสเปิดล็อกแล้วเป็นไง ไม่ต้องกดปุ่มนะครับ เนี่ยพี่ดูไว้ลดราคาหลักล้านนะครับ โคตรคุ้มถ้าเปรียบเทียบใช่ไหม1.6 ล้านเหลือ600,000เนี่ย ราคาเท่ากับซิตี้ พี่เลือกเอาแล้วกัน พี่จะขับ Accord หรือ City ขึ้นอยู่กับพี่แล้วล่ะครับ เงินเป็นของพี่นะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าไฟหน้าไฟทงไฟท้ายคันนี้เป็นยังไง ไฟแบบออโต้นะ แต่ผมเปิดให้ก่อนเฉยๆให้ดูครับ ไฟท้ายยังกับ BM สวยไหมเอารอบคันหน่อยครับ เซ็นเซอร์ 4 จุดแล้วมีกล้องมองหลังเลยนะตัวนี้ นะครับสวยมากแล้วตอนเราเลี้ยวซ้ายเนี่ย นี่ มีระบบให้ด้วย นะครับนะ เห็นหลายคนคอมเมนต์เข้ามานะว่ารีวิวของป๊อปอะไม่พาลองรถเลย เพราะอะไรนะครับ ขอบอกไว้ก่อนว่าเสียเวลา <laughs> นะครับผมนะรถของผมอะอยากรู้มาลองเอาเลย เพราะอะไรรู้ไหม ผมรับประกันอยู่แล้ว 2 ปี 20,000 โลถึงที่ฟรีทั่วประเทศจากศูนย์ด้วย มีปัญหาก็ 2 ปีอะครับ ขับไปสิให้มันพังสิครับ ดูแลให้ฟรีอะ แต่คันนี้จะพาลองไปขึ้นนะครับ อยากให้ลองก็ลองให้ดูนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงนะจ๊ะอ่ะสัมผัสแรกที่เข้ามานะครับ อึมครึมก่อนเลย ภายในคันนี้จะส่วนมากจะเป็น สีดำสีดำทั้งหมดเลยตัดกับน้ำตาล นะครับผมเบรกอยู่ตรงเท้านะบางคนบอกเว้ยรถไปไม่ได้นะครับดูดีๆจำไว้นะครับรถที่ดีไฟห้ามโชว์นะครับยกเว้นไฟตานะถ้าไฟตาไม่โชว์ก็ตัวใครตัวมันเหรอพี่ อันนี้ก็ด้วยเหมือนกันยกเว้นน้ำมันนะครับเพราะว่า ลืมเติมนะจ๊ะอ่ะถอยหลังครับมีกล้องมองหลังครับปรับได้3ระดับนะครับผม นะครับ ไป ยาว โอ้โหไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับเรื่องความนุ่มอัตราการเร่งตัวท็อปสุดครับ ตัวนี้ตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอนผมพูดเลยนะแอร์ออโต้เย็นเจี๊ยบนะครับผมเพลงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเสียงดังฟังเพราะโอ้รับประกันทุกอย่างพี่รถผมนะครับ อ่ะห้องโดยสารเป็นไง เงียบนะ ได้นะครับโอ้โหพี่ รถระดับผู้บริหารครับออกใหม่1.6 ล้าน ธรรมดาที่ไหนนะจ๊ะ เอารอบนึงแล้วกันนะ แต่ตรงนี้มันสว่างไหม สว่างไหมในกล้องมันสว่างไหมสว่างเนาะอ่ะรีวิว option กันหน่อยตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ มี paddle shift เกียร์ นะ multifunction ปรับลงซ้ายขวาเห็นไหมครับเลือกเอาเลยชอบแบบไหนนะครับสามารถ รับสายวางสายได้ด้านขวาเป็น cruise control นะครับเบาะมีเซตได้สองแบบ ผัวเมียไงเนี่ยอ่ะสามีและภรรยาหรือใช้กัน2คนครับก็ปรับได้อ่ะแบบ2เป็นแบบนี้แบบ1เป็นแบบนี้นะครับกระจกอัตโนมัติปรับได้พับได้นะครับผมมีโหมด Eco Mode ด้วยนะครับประหยัดน้ำมันขึ้นไปอีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกอย่างเอกสารอยู่ครบนะครับผมบ๊ายบายจัดให้เต็มอยู่แล้วนะครับนี่มี HDMI มี USB อยู่ตรงนี้นะครับมีทุกอย่าง ใส่เข้าไป นะครับผม ฝาปิดนะครับลายไม้เป็นแบบสีดำๆนะเดี๋ยวได้ขัดเงานี้รับรองว่าสวยกริบ นะจ๊ะไม่ผิดหวังอยู่แล้วครับพี่แล้วตัวนี้สามารถปรับได้เฮ้ย เดี๋ยวแฟนจำไม่ได้ว่ายังไงเราจำลักษณะแฟนนะครับนี่นะครับเคยมีใครเคยเป็นเหมือนกันไหมครับพี่ชายผมเป็นอะไรไม่รู้นะถ้าผมไปปรับเบาะแกนี่แกบ่นมากเลยผมบ่นทำไมพี่ โอ้ยเดี๋ยวเมียกูขึ้นมามันไปปรับเบาะนะเยอะเป็นวะเป็นเพื่อนวะ นะครับ แย่ๆครับ <coughs> ใช้คำพูดผมครับเพิ่งไปส่งน้องมานะ น้องขอติดรถไปด้วยจบจริงๆพี่น้องไหนค่อยว่ากัน นะอ่ะไปครับ ข้างหน้าขับสบายแล้วนะตัวนี้ออกแบบมาทั้งคนขับข้างคนขับผู้โดยสารด้านหลังเป็นไงสบายไหม สบายนะครับแล้วก็มีนี่ครับม่านหลัง แบบส่วนตัวเป็นไง ให้ดูดิด้านหลังอ่ะมันมีม่านขึ้นมาแล้ว เป็นไงเหมือนบังแดดนะ ถ้าฟิล์มไม่มืดมากนะครับเราอยากแบบว่าแบบ จอดตามเขื่อนไงไม่อยากจอดกลางคืนอยากจอดกลางวันอ่ะแต่ไม่อยากให้ใครรบกวนเอาแดดเอาม่านขึ้นตรงนั้นอ่ะดึงขึ้นได้ดึงขึ้นได้ลองดึงขึ้นดู ครับเป็นไงดึงขึ้นแล้วก็ล็อก เป็นไง นะครับประมาณนั้นนะ โอเคนะครับพี่โคตรดีนะครับภายในสีดำเนี่ยดีอย่างเสียอย่าง ข้อเสียคือมันทำให้ดูแคบ นะครับข้อดีก็คือ ดูหรูเรียบและก็รักษาง่ายนะครับ ใครมีลูกเนี่ยผมบอกเลยสีดำไว้ก่อนนะพี่นะครับไม่งั้นเตรียมตัวครับซื้อสีครีมได้สีเขียวแน่นอน นะพี่นะถ้าใครมีลูกอ่ะ ขอบอกไว้เลย อ่ะประมาณนี้นะครับก็ยังไงผมฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะพี่ว่าเฮ้ยชอบแบบรีวิวแบบนี้แหละดีกว่าหรือแบบว่า เน้นแบบ เนื้อเนื้อ เนื้อเนื้อไปเลยแบบโป้งปังโป้งปังรู้เรื่องชอบแบบไหนว่ามาเดี๋ยวน้องจัดให้นะครับโอเคปะนะครับแล้วอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ไว้ด้วยนะจ๊ะนะครับผม นะโอเคไหมตามนี้นะอ่ะสนใจคันนี้เหมือนที่บอกครับออกใหม่1.6 ล้านวันนี้ผมขาย600,000 กว่าบาท โทรมา
0963684420 ครับ
นะครับผมหรือ add ไลน์มาที่
@popkk ครับ
ครับอย่างนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกผมเลยครับเพราะไอสันออโต้